ชน,นาเหมือนกับน้ำที่สาสำหรับชาล้างสิ่งที่สกรปรกซึ่งมีอยู่ภายในกายวา่าจใจของเราใจที่พร้อมด้วยความเกลจจดตายอยู่ภายในตัวแต่ว่าเป็นใจที่สกรปรกจึงต้องชำระล้างด้วย น้ำคือศาสนาเป็นการสร้างงามความดีทั้งหลายนี่ก็เป็นเหมือนกับน้ำที่สะอาดการฝึกหัดสติปัญญาก็รแก้ไขก็ือว่าน้ำที่สะอาดเพราะคำว่าศาสนธรรมก็ต้องรวมสิ่งแบบนี้เข้าด้วยด้วยสะอาดผ้าที่ม่สะอาดก็ไม่นานนึ่งผม อะไรอะไรก็ตามที่ไม่สะอาดก็ไม่น่าดูเกลือชามเป็นช้ไม่สอยต่างๆที่ไม่สะอาดมันก็ไม่น่าใช้จึงต้องชำระล้างให้สะอาดก่อนที่จะนำมาใชา้จิตใจเป็นของโสกปรกไม่สะอาดมาดั้งเดิมมันเป็นพื้นฐานอันหนึ่งแห่งความไม่สะอาดที่มีมาปับจิตเพ่อเมื่อ การเวลาที่เราทราบด,ดีทราบชั่วดังที่เราทราบู่เวลานี้จึงต้องพยายามชาล้างสิ่งที่สกปรกภายในกายวาจาใจของตนความไม่สะอาดนี่แหละพาให้เกิดความทุกข์ความลำบากในพจน้อยพบใหญ่ขึ้นอยู่กับความสะอาดไม่สะอาดนี่เป็นมูลฐาน ขงใจการชำระได้มากน้อยก็คือว่าตัดความทุกข์โย,โยนทางเข้ามาเป็นลำดับคำว่าความโวดแใจเจ็บตายก็คือสายทางแห่งความทุกข์ความลำบากนั่นเองหากเราจะสามารถเจ็บกวาด เอาพบชาตของเราที่เคยเกิดแจ่เจิบตายมาในวะะนัฏฏานี้แม้เพียงคนเดียวเท่านั้นมารวมตัวเขา้ามารวมเป็นกองไว้ให้เราเป็นคนดูจะไม่มีอะไรที่น่ากลัวยิ่งกว่าดูพบชาติดูซากของตัวเองที่เกิดแก่เจ็บตายอยู่ กี่กับนับในตัวแล้วรวมมาอยู่ในกองเดียวกันยกในกองนั้นไม่ใช่จะมีเพียงแต่ว่าซากมนุษย์ที่เราเคยเกิดเป็นมนุษย์แล้วตายจะมีซากอะไรบ้างเต็มไปหมดที่เราไม่เคยเห็นเลยก็จะได้เห็นในกองแห่งพบชาติทั้งเราที่นํามากลองมานั้นของบุคคลผู้ดียวนี้เท่านั้นน่ากลัวว่าในโลกมนุษย์เราเนี่ย แ่นดินไทยเราเนี่ยมันจะไม่มีที่กองกันเลยซ้ำไป,ไปแล้วมันจะไม่น่ากลัวอย่างไรเราสิ่งอื่นที่เห็นว่าเป็นพิษเป็นภยัยมาเห็นมากมายอะไรเรายังกลัวกันแม้แต่ผีเกิดมายังไม่เคยเห็นตัวผีก็ยังกลัวกันยิ่งเห็นตัวพิษภัยซึ่งเป็นเรื่องของเราเองเป็นตัวของเราเองไปมากองไว้ให้เราเห็นทําไมเราจะไม่กลัวเพราะเป็นสิ่งที่น่ากลัว าว่าซากผีก็เราเป็นผีให้เห็นชัดไม่ทราบว่าซากผีที่ออกไปจากเราไปเป็นเชนนั้นเป็นซากผีชนิดใดบ้างเต็นไปหมดแม้เราเกิดมาในโลกนี้เป็นเวลานานเียงไรก็ตามเรายังไม่เคยเห็นเลยซากชนิดนั้นๆที่เราเคยเกิดเคยเป็นมาแล้วแต่มารวมตัวให้เห็นอยู่เฉพาะหน้าเราในกองซากอันเดียวกันนั้นกองใหญ่โตขนาดไหนด้วยแล้วเป็น ซากของสัตว์ชนิดใดด้วยที่กองล้าอยู่ด้วยกันแล้วมันจะไม่น่ากลัวไลย้าหลบสไหดเป็นงน่นเป็นไรไม่มีอันใดที่จะน่ากลัวยิ่งกว่าความพบความชาติของเราเล็ดซากผีของเราเราไปกลัวงแต่ผีภายนอกไอ้ผีเรื่องของตัวเองที่ไปแสดงตัวในพบในชาตินั้นๆแล้วรวมตัวเข้ามาเป็นให้เราเห็นประจักษ์นี้เราไม่ค่อยกลัว ทีนี้เมื่อเราเห็นเช่นนั้นแล้วไม่มีความกลัวใดในโลกนี้จะจะมากยิ่งกว่าความกลัวซากของเจ้าของท่านพระพุทธเจา้าท่านจึงสอนท่านทรงรู้ทรงเห็นถึงขนาดนั้นแล้วนํามาสอนพวกเราให้เห็นภยัยให้เห็นเรื่องของตัวเองว่าเป็นความทุกข์ยากลําบากอย่างไรแต่พบชาติหนึ่งๆหากมาเกิดเป็นเพียงมนุษย์นี้ก็ามาสู่ทลายนักให้พบชาติอื่นๆหนึ่งเลย ที่มันน่ากลัวหลอเกินน่าขยะแขยงความทุกข์ความลำบากทรมานเอาถามว่าเอาเป็นไปได้อีกเราจะตกนรกบกไม้อยู่ที่ตรงไหนเป็นซากเปรตซากผีอะไรก็ตามให้มาเป็นซากอะมองเห็นวยตาเนื้ออีกด้วยแล้วยิ่งจะเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากมายอีกน,นี่ก็เพราะเรา แม้จะเคยเป็นมาแล้วแต่ไม่สามารถที่จะมองเห็นได้จำก็จำไม่ได้สิ่งที่เคยเป็นมาแล้วความจำนั้นมันหมดไปเสียโดยความจำไม่มีความหลงลูนนั่นแหละโดยเป็นกำแพงกัน้นภัยที่เราเคยเป็นมาไม่ให้เราเห็นแล้วก็เป็นเครื่องเสริมอยู่ในตัวให้เกิดความประมาทเหมือนนังว่าพบชาตินี้ อัตภาพเดียวเพียงที่เห็นอยู่รู้อยู่นี้เท่าน,นั้นนี่นี่ก็เป็นกำแพงอันหนึ่งที่กั้นมาให้เราสามารถมองเห็นภัยในสิ่งที่เป็นภัยสํสำหรับตัวที่เคยไปแสดงไว้แล้วก็ทำให้เกิดความประหมักนอนใจเห็นกับว่าตายแล้วสูญไปละอะไรเนี้ยก็มีจำนวนมากเพราะมันไม่เห็นก็สุดยุสัยที่จะว่ามันมี แต่อย่างน้อยก็ควรเชื่อผู้รู้ผู้ฉลาดดังที่เราทั้งหลายปฏิบัติตนนี้ก็เชื่อวเป็นผู้เชื่อเชื่อผู้รู้ผู้ฉลาดนักปราชญ์ทั้งหลายท่านมองเห็นมีตาอันยืดยาวมีตานแหลมคมได้แ,แก่ยานคือพระพุทธเจ้าเป็นตน้นที่ทรงพระนามว่าโลกวิถูรู้แจ้งเห็นิ่งโลกรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง รู้จงเราพบเพลินค่ะข,ของสัตว์เกิดที่นี่ตายที่หนึ่งแล้วเป็นมา,มากน้อยกันาไรถึงเราจะไม่รู้มิจจำไม่ได้ก็ต่างแล้วประมวลมาสู่ ความปัจจุบันที่เป็นอยู่เวลานี้ว่าผู้นี้แหละที่เคยเป็นนักโทษมาแต่ก่อนว่าอย่างนั้นเลยมันจะไปเที่ยวฉกเจี่ลักจะีปล้นเที่ยวสมรมวัตูุกินของเงินทองแล้วไปเที่ยวฆ่าปูคฆ่าคนที่ไหนมาก็ตามเถอะมันนับไม่ได้เพราะโจรหัวโจมันลูนามมาตั้งแต่วันเกิดมนรุษยอยากยาภาวะทําแต่งานอย่างนี้มาทั้งนั้น นั้นจะจําได้ยังไงแม้แต่เจ้าของมันเองมันยังจําไม่ได้ที่มันเคยทำอย่างนั้นแต่เมื่อจับตัวได้แล้วก็ให้ทราบว่าตัวนี้แหละคือตัวหัวโจกไปเื่อทําสินทั้งหลายเหล่านั้นจับเอาตัวนี้แหละใส่คุบใส่สลาไม่ต้องไปจับเอาเรื่องเอาลาวที่มันไปทํอย่างนั้นนี่เราก็ไม่ต้องไปจับเอานู่นแหละที่เกินมาก,กี่พบกี่ชาติที่มึนเป็นเรื่องผ่านมาแล้วแต่มาจับเอาตัวปัจจุบัน ซึ่งเป็นตัวนักก่อโทษก่อกรรมอยู่ภายในจิตใจนี้ฝึกทรมานกันอยู่ที่ตรงนี้พยายามแก้ไขตัวเป็นพิษเป็นภัยที่คอยแสดงออกอยู่ทุกเวลามีหนละ่ะณภาในใจของเรานี้ด้วยสติปัญญาของเรานคนคิดเห็นสิ่งที่เป็นทุกข์ที่เคยมาในธาตุาหนึ่งขันก็ห้อประมวลมาในธาตุขันของเรานี้ เวลานี้มีทุกข์มากน้อยเพียงไรตั้งแต่วันเกิดจนกระทังถึงบัดนี้ธาตุขันอันนี้แสดงความทุกข์มามากน้อยเพียงไรก็เต็มธาตุเต็มขันเต็มตัวตลอดมาไม่มากยิ่งกว่านี้ไม่น้อยยิ่งกว่านี้แต่เต็มตัวจึงไม่น่าสงสัยในเรื่องทุกข์ที่จะเป็นไปข้างหน้าจะเป็นยังไงบ้างก็เป็นทํานองที่เป็นอย่างนี้เอง ที่เป็นมาแล้วก็เป็นทางน้องที่เป็นอย่างนี้เป็นอย่างน้อยมากกว่านั้นก็คือเป็นสัตว์ต่ำต้อยสัตว์าอาจาริยงนี้อัจะมีมากกว่าที่เป็นอยู่เวลานี้แต่ยังไงก็ให้ประมวลมาว่าคือเรื่องกองทุกข์คุณเป็นสาเหตุมาจากความกดแก่เจ็บตายนี่แหละเป็นสําคัญนั่นก็คือเรื่องของที่เลสอาสว,ว่นี่ เป็นสิ่งที่ปาให้ไปเกิดไปตายอยู่ในที่ต่างๆในภพชาต่างๆประมวลลงมาในจิตดวงเดียวพยายามแก้ไขยอยู่ที่ตรงนี้สติพยายามฝึกฝนอบรมให้มีพยายามตั้งสติให้ใกล้คิดกับตัวคืออยู่กับตัวนั่นแหละดีปัญญาใช้ความคิดพิพจรารณา โดยผิวกองทุกจากธาตุจากขันอันนี้เป็นเครื่องพิสูจน์พิจรนาและเป็นหินลับปัญญาอยู่ในตัวจิตใจ,จเจริกมีความป่องใสโดยอาศัยธาตุขันธ์ซึ่งถือว่าเป็นกองทุกนี้มาเป็นปุ๋ยเครื่องหล่อเลี้ยงจิตใจด้วยการพิจรณาโดยทางปัญญาพระพุทธเจ้าและสาวกทั้งหลายท่านอาศัยธาตุขันธ์เนี่ เป็นตุ้ยหรือเป็นหินหลักสติปัญญาให้คมกล้าเมื่อพิจารณาสิ่งเหล่านี้รู้รอบขอบคิดแล้วความพ้นทุกข์ก็ไม่ต้องบอกเพราะมันติดสิ่งเหล่านี้เองก็งงจ,จกนนะติดอย่างอื่นใดอันนี้เป็นหลักใหญ่ภายในร่างกายของเราก็ติดขันห้านี่ติดขันห้าติดใจเจ้าของอันนี้ไปติดอย่างอื่นไม่รู้อย่างอื่นรู้ขันห้า แล้วมันก็ไม่พ้นที่จะรู้ต้นเหตุหรือลากเงาเข้ามูลของมันไม่ได้ไม่เจ,จ็บใจรูตรงไหนถ้าดูให้ชัดด้วยปัญญาด้วยความจดจ่อมันก็เห็นความจริงจากสิ่งนั้นนั้น,น,นบรรดาอาการทั้งหลายที่มีในร่างกายของเรานี้ถ้าดูด้วยความผิวเผินดูสักใจว่าดูมันก็ไม่จะเกิดปัญญานอกจากจะเกิดความลำแขวเท่านั้น เพราะนั้นเป็นเรื่องของโลกดูแบบโลกดูแบบธรรมผิดกันดูแบบธรรมดูด้วยความจดจ่อดูด้วยสติด้วยปัญญาอุบายต่างๆต้องเกิดขึ้นจากการดูในลักษณะนี้พระพุทธเจ้าและสาวกทั้งหลายท่านเกิดความฉลาดแล้มคมและฉลาดปัดทิ้งสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ได้ด้วยการดูแบบที่ว่านี้จิตกับ ธาตุกัาบขันนี่มันค้าเข้ากันอยู่ตามหลักธรรมชาติของมันซึ่งมีกิเลสเป็นผู้ร้อยรัดเอาไว้เพราะฉะนั้นจึงมีความจําเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องพิจารณาสิ่งเหล่านี้คือธาตุขันของเราดูมันทุกระยะทุกขณะพิจารณาถึงความตั้งขึ้นมาเป็นรูปเป็นกายเป็นหญิงเป็นยะเป็นชายและกาหนดพิจารณาถึงความส่วนความสลายลงไป่งธาตุขันนี้เืีไงว่า ความเกิดขึ้นความดับไปหรือความตายความสลายลงไปจนมีความชำน,น,นิชำนาเราไม่นับเที่ยวแต่เราถือเอาความชำนิชำนาความคล่องแคล่วของจิตใจได้เห็นสิ่งน,นี้ตามหลักความจริงอย่างจริงใจนี่เป็นผลเกิดขึ้นจากการพิจารยณาดูแท้ ถ้าดูเพียงผีเผนดูศัก์แต่ว่าดูดูแบบโลกโลกดูแบบจนแบบจำป้ายแบบอะไรคงคงโครงการ,ร,ร,รอะไรอย่างนั้นไม่เกิดประโยชน์เพราะมันเป็นแบบโลกไปเสียถ้าแบบทำแล้วก็ต้องดูให้เห็นตามความจริงของสิ่งที่จริงและมีอยู่ภายในตัวของ,งเรามันยังไม่แตกก็กําหนดให้มันแตกได้ระหว่างกําหนดให้แตกลงไปตั้งขึ้นมา เราะเรื่องความจริงมันเป็นอย่างนั้นมันนี้สร้างขึ้นมาครับแตกไปนี่ผสมกันขึ้นเป็นรูปเป็นกายแล้วสลายตัวลงไปเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมลงไปนี่เป็นหลักธรรมชาติของของสิ่งอ่านี้เป็นอยู่อย่างนี้เพราะจิตเป็นเจ้าตัวกลางเนื่องจากความม่้หนงของตัวเองพ้าให้เป็นเช่นนั้นจึงต้องในอบตรมจิตใจให้มีความเฉลียวฉลาดด้วยสติปัญญาทันกับเหตุการณ์ ถึงเวลากล้าหาญกล้าหาญเช่นเดียวกับความขี้ขลา,าดกลัวนั่นแหละไม่ผิดอะไรกันนะคกลัวก็กลัวมากที่สุดสิ่งที่สัตว์โลกกลัวก็คือเรื่องความตายไม่มีสัตว์ตัวใดจะมีความกล้าหาญต่อสิ่งนี้เลยทว่วโลกดินแดนมีความมีความตายเป็นสําคัญที่ยังจิตของสัตว์โลกให้กระทบกระเทือนรือชอกช้ำอย่างหนักได้แก่ความกลัวตาย เมื่อได้พิจารณาเรื่องความตายนี่ให้เห็นชัดเจนตามความจริงแล้วก็ไม่มีอะไรที่จะกระหารยิ่งกว่าใจอีกที่รู้เรื่องความตายิดความกระหารขึ้นมาเพราะการหลงเรื่องความตายทําให้เกิดความกลัวการรู้เรื่องความตายทําให้เกิดความกระหารขึ้นมาในลักษณะเช่นอยู่วกันนี่มันเป็นคู่คู่แข่งกันความกลัวกับความกล้า เป็นคู่แข่งกันในเวลาเดินทางคือการปฏิบัติคือกําลังปฏิบัติอยู่แต่เมื่อได้ผ่านพ้นจากความแข่งกันทั้งสองนี้แล้วความกลัวก็ไม่มีความกล้าก็ไม่มีคือพ้นไปแล้วก็ไม่สาจะมากล้าหาอะไรอีกจะมากลัวหาอะไรอีกเนี่ความกลัวจึงหมดความกระทบกระเทือนความกระเพื่อมของใจจึงไม่มี ความกลัวก็เป็นความกระเพื่มเป็นความขย่าจิตใจความกล้าก็เป็นความกระเพื่มความขย่าจิตใจไปชนิดหนึ่งความไม่มีกล้าไม่ความไม่กล้าไม่กลัวเพราะความรอบคอบโดยสมบูรณ์แล้วนั้นไม่มีจิ่งใดมากระทบกระเทือนไม่ไม่มีความกระเพื่อมจิตใจต่อจิตใจเลยนี่เป็นสภาทะที่ปกติหรือจริงมนหวนี่ผิดกันห ในภูมินี้ก็เกิดขึ้นมาจากการพิจารณาความกลัวก่อนจนเกิดความกล้าหาญขึ้นเมื่อแก้ความกลัวได้ก็เกิดความกล้าขึ้นมาถัดไปจากนั้นก็แก้ได้ทั้งสองความกลัวก็แก้ได้ความกล้าก็หายไปเพราะเป็นสิ่งนี้ต้องชำระด้วยกันทั้งสองนี่เป็นสิ่งที่จะปล่อยวางด้วยกันทั้งสองอย่างเช่นเดียวกับคําว่าบาปและบุญบุญต้อง่าต้องอาศัยไปตลอด สายทางที่เดินอยู่ในวัฏฏะสงสนันนี้แต่เมื่อได้พ้นแล้วคําว่าบุญและบาปก็ปล่อยไปได้ก็ปล่อยไปเช่นเดียวกันดังที่ท่านสอนไว้ในธรรมว่าปุญยับปลาปะปะหินับุคคลได้แก่พระหานท่านผู้มีบุญและบาปอันละเสียแล้วนาคาว่าบุญก็เหมือนกับสายทางเดินของเราเราต้องการไปถึงจุดใดทางมีความจําเป็นต่อการ เดินของเราจนถึงจุดนั้นเมื่อถึงจุดนั้นแล้วทางก็หมดความหมายลรหมดความจําเป็นไปคาว่าบุญนี่ก็ส่งถึงเราจะกระทั่งถึงมิมุดบุญกุศลที่เราสร้างมาทั้งหมดนี่เป็นเครื่องสนับสนุสนเราจะกระทั่งถึงมิมุดคือความหมลุดพ้นเมื่อหลุดพ้นแล้วคาว่าบุญและบาปซึ่งเป็นส่วนสมมุติด้วยการทั้งสองเงื่อนก็ผ่ันไป,ไปเอง ม่ใช่ท่านจะสลัดปัดทิ้งบุญไม่ชอบบุญอย่างนั้นนี่เป็นความรังเกียจในบุญเป็นความขายะแขยงในบุญเห็น<บ>เห็นว่าบุญยึ้ซึ่งตะกอนเห็นว่ามีคุณค่าแล้วบัดนี้กลายเป็นศัตรูขึ้นมาแล้วสลดัดถัดปัดทิ้งเสียอย่างนี้ไม่ใช่เมื่อพอแล้วมันก็ปล่อยกันเองเช่นเดียวกับเรารับทานอาหารรับทานไปรับทานไปเมื่ออิ่มแล้วมันก็ปล่อยกันเองเช่นเดียวกันไม่ใช่จะไปเบื่ออาหารกลังเกียดอาหารประโหไป เกลือทหารอย่างนั้นไม่ใช่เป็นความอิ่มพอในธะาตุขันแล้วมันก็ปล่อดกันไปเองโดยหลักธรรมชาติทั้งหมันีน่คําว่าละบุญก็เป็นอย่างนั้นชนบาปคือความเมองในตั้งใจตั้งใจตะตั้งใจถอนต้นเหตุทั้งหมนคืออะไรมันทําให้เกิดเป็นบาปขึ้นมาเป็นความเศร้าหมองขึ้นมามีอะไรเป็นสาเหตุแก้สาเหตุมันเมื่อแก้สาเหตุลงไปได้แลนะ้วความเศร้าหมองซึ่งเป็นผลมันก็ดับไป การแก้เหตุแก้สาเหตุแห่งความชั่วทั้งหลายให้ความสมองขึ้นไปนั่นก็คือจะเป็นการสร้างกุศลภายในตัวคือความฉลาดขึ้นมามันมีความฉลาดนั่นก็แก้สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เมื่อความฉลาดพอตัวแล้วก็แก้สิ่งนี้ดได้สิ่งนี้ได้เมื่อแก้ได้หมดโดยสิ้นเชิงแล้วความความฉลาดก็หมดความหมายไปเองคือมันผ่านมันไปโดยหลักธรรมชาติเหมือนดังคําที่ว่าสติปัญญาหล่านี้เป็นต้นเป็นเครื่องมือทํางานแก้กิเลสทุกประเภทจบ พ้นประจักษ์สติปัญญานี้ไม่ได้เลยเป็นเครื่องมือไปทําคัญมากในการแก้กิเลสทุกประเภทแต่เมื่อเวลาแก้กิเลสซะจนหมดไม่มีอะไรเหลือภายในจิตใจนะ้สติปัญญาซึ่งเป็นเครื่องมือก็ผ่านไปเองเหมือนเราเราปล่อยมือปล่อยเครื่องมือนั่นเองเพราะทำงานเสร็จแล้วเครื่องมือก็ต้องปล่อยนะสติปัญญาเป็นเครื่องมือไม่ใช่เป็นผลที่เราจะร,รับไม่ตลอดไป เป็นเครื่องมือฟัง,งท่านพูดไว้เป็นไรสมาธิสมาธิสังกปูเป็นต้น,นเป็นมัดนะฟังระหว่างมาัดมักแปลว่าอะไรแปลว่าทางเดินหรือเครื่องมือทํางานเพื่อแก้กิเลสทางเดินของจิตนี่เป็นทางเดินอันราบรื่บดีงามปลอดภยัยเป็นมัชชิม,มาเป็นศูนย์กลางแห่งความถูกต้องดีงามทุกสว่วน ถูกต้องในการแก้กิเลสตัญหาอาสวะทุกประเภทไม่มีเครื่องมือใดจะเ,เหมาะสมหรือเหมาะที่สุดยิ่งกว่าเครื่องมือคือมักแปดนี้เนี่ยและเป็นทางตรงแนวต่อมาผลิพพานก็คือทางสายนี้ทั้งเรียกว่ามัชชิมาเนี่ยแม้เช่นนั้นเมือ่อถึงจุดหมายปลายทางแล้วคำว่ามัชชิมาซึ่งเป็นหนทางนี้ก็หมดความหมายเอง พราะถึงที่แล้วใครจะไปกอบโคลหรือแบกขามอาอนทางไปแ้วไปลลั็เป็นไปตามความคิดเนียทีกตันว่าบุญญาปาปะไปหน้าบุคคลพูณบุญญาบาปันลนาเสียแล้วนะละแบบนี้เองไม่ใช่ละแบบตั้งใจสลาดปัดทิ้งเป็นสิ่งที่น่าเพราะเป็นสิ่งที่น่ากลัวนะ่าหวาเสียวน่าเกลียดอะไรอย่างนี้ไม่ใช่อย่างนั้นถ้าจะไปกลัว้นทาง เครจะปฏิเสธท้นทางทางไปที่เดินไปแต่เมื่อไปถึงที่แล้วมันก็ผ่านกันไปเองหรือหมดความหมายกันไปเองอย่างนั้นต่างหากนิจิตก,ก็เดินสุดทางอยู่ถ้าว่าจะอยู่ถ้าว่าอยู่อยู่ด้วยความเมื่อสุดใจนะถ้าว่าอยู่ก็อยู่ด้วยความเมื่อสุดใจ ไปด้วยความบริสุทธิ์นี่มึอยู่ด้วยความบริสุทธิ์ไปด้วยความบริสุทธิ์ทุกอาการไม่ไม,ไม่ไม่ละความบริสุทธิ์จิตที่บริสุทธิ์ลวเป็นเช่นไรนี่คือจิตที่ที่ผ่านพ้นจากภัยทั้งหลายแล้วหมดด้วยใหญ่เอัทนทวิเศษ ท่านร้สึกอย่างนี้ถาดขันก็เหมือนกับเราๆท่านๆน,นี่แหละมีการเก็บการปวดไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดาปวดหัวต,ตัวร้อนไม่ผิดกันอะไรแหละก็ถาดขันมันเหมือนกันมันก็ต้องเป็นกองทุกข์เหมือนกันนั่นแหละเป็นแต่เพียงว่าจิตที่แยกตัวออกได้โดยสิ้นเชิงแล้วนั้นไม่มีการกระทบกระเทือนถึงจิต นอาการของธาตุขันจะเป็นมากน้อยเกี่ยงไรก็ทราบตามอาการของมันที่สแสดงตัวโดยทางปัญญาที่เคยทราบไว้แล้วแม้ปัจจุบันที่ปรากฏขึ้นมาให้เป็นความทุกข์เฉพาะหน้าก็ไม่หลงเพราะปัญญาไม่พาให้หลงนอกจากคมโม่ตอนนั้นเองทายคนหลงนี่ปัญญาเมื่อไดแต่งเป็นรูปผู้พวงไปหมดแล้วก็ไม่ไม่มีอะไรที่จะมาหลอกปัญญาได้อีกเพราะเห็นชัดตามเป็นจริงอยู่แล้วโดยหลักธรรมชาติขาดตัวแล้วเนี่ยไม่มีอะไรกำเริบ เราะฉะนั้นเริ่ถายขันจะแสดงไปเป็นตามอาการของมันในลักษณะใดก็ทราบตามลักษณะนั้นๆจนกระทั่งถึงวาระสุดท้ายของของขันที่มันทนไม่ไหวมันสลายตัวลงไปก็เศรวมันสลายตัวลงไปไอ้เจ้าผู้บริตัวผู้บริสุทธิ์ก็ไม่มาจสลายไปตามท่าทมขันขึ้นเป็นตัวสมมุติผู้เป็นมิมุติก็เป็นไปตามมิมุติผู้เป็นสมมุติก็เป็นไปตามสมมุติของเขาเนี่ยทางอันก็รินหมืง นี่และประมวลเรื่องความเกิดความตายทั้งหลายมามากมาน้อยจำได้มาได้ก็ตามให้ประมวลลงมาในธาตุขันของเรากองทุกทั้งมวลที่เกิดเป็นมากี่พบกี่ชาติไปให้ประมวลลงมาในกายในจิตทั้งเราที่กําลังปรากฏอยู่เวลานี้และแก้ไขกลงที่จุดนี้จนให้รู้ตามเป็นจริงของมันทุกแง่ทุกมุมทุกสัตว์ทุกส่วนทั้งธาตุทั้งขันทั้งจิตใจโดยเฉพาะจนกระทั่งไม่จนกระทั่งไม่มีอะไรเหลือ เป็นสิ่งที่ได้รับอยู่ภายในจิตใจให้ลูกหลงอีกเลยก็เชื่อเป็นผู้รู้แจ้งแจงตลอดในสัจธรรมทั้งหลายหรือเป็นโลกาวิทูรู้แจ้งโลกภายในขันข้องตนงโลกคือขันรู้แจ้งโลกคือขันอันนี้แล้วก็หมดปัญหาปัญหาเรื่องความทุกข์ความลำบากที่จะเคยเป็นมาติดกับตักันก็มายุติกันลงที่จุดนี้ในเดิมที่จะเป็นต่อไปข้างหน้า ตางพบตัางขาดเกี่ยวกับจองอปาไปช้าเกิดแก่เกิดตายในสถานที่นั้นพบนั้นพบนี่ก็หมดปัญหาลงในปัจจุบันนกิจที่บริสุดและด้วยสติปัญญาเป็นเครื่องชำหนะาเริ่มก็ยุติเพียงตอนนี้และการแสดงก็ยุติเพียงตอนนี้เอาละเอวังมาถึงนี้ไม่มีทางไปเกิดมาแล้วรู้แก่ไปยังไงแล้วก็รู้ กำลถอยลงไปขนาดไหนก็รู้ฮะเรนไอ้ตัวของตัวนี้มันเป็นไตรลักหรือเปล่ามันจะเสื่อมลงกไ็ได้อ๋อมันมันมีสิ่งที่เป็นไลรลัก์อยู่ในมันนั้นเราเราจึงพูดได้ว่ามันเป็นไตรักษได้สิ่งที่แท้สิ่งนี้นันคือสมมติที่เหลือแม้นิดนึงก็เป็นสมมตินั่นแหะคือไตรลกักษ์ ่กินว่าเจริญขึ้นหรือเสื่อมลงเนี่ยตามอาการทังจิตทั้งสายดีสายชั่วมันมีอยู่ภายในจิตเช่นว่าจิตเจริญขึ้นเจริญขึ้นนี่ก็หมายถึงว่าจิตมันค่อยอาการทังจิตค่อยดีขึ้นนะมันแสดงความระหว่างกระจ่างแจ้งมานี่เห็นชัดโดยลำดับดับลุกผ่องใสโดยลำดับดับนี่นี่เป็นอาการทั้งนั้นแต่เราต้องเดินตามนี้ไม่เดินตามนี้ไม่ได้เพราะทางอย่างนี้เราเึงนพยายามให้มันเจริญขึ้นเรื่อยๆพราะมันจะไปถึงจิตมันจะต้องไปแบบนี้ไปแบบอื่นไม่ได้เนี่ย อนนี้ต้องบอกว่าจิตเวลานี้จิตเจริมเวลานี้จิตเสือ่อมตัวจิตจริงๆถึงจะไม่เจริมไม่เสื่อมก็ตามแต่ว่าเราจะสามารถเอานั้นเอาไม่ได้เนี่อือันนี้มันอันนี้อยู่รอบตัวของจิตจงต้องแก้ไขตรงนี้เข้าไปัเรียกว่าจิตมีไตรลักเพราะถ่งบบนี้พาให้มีเข้าใจทังหมดหล่นี้แล้วอาการก็เป็นอาการที่แบบมันดีมันชัว่วมันมี มันหมดทงหมดตัวประกันตัวของท่อาดีไปชั่วตอนที่พูดตะีนี้ว่าปาปะกเป็นงาบุกคนคุณยัปลาปะกเนี่ยบุคคลบุญ่ายดีปลาปะกแปลว่าบาป่ายเจ้าหมองที่ทำให้เกิดความทุกข์พอมันผ่านนี้แล้วซึ่งเป็นอาการที่จะให้เกิดให้เจริญให้ส่วนนี้มันสองอันนี้มันเป็นคู่แข่งกันบาปกับบุญนี่เป็นคู่แข่งเพราะทั้งสองนี้ันข้าจากกิจางนาเยอนนี้มันก็หมด คำที่ว่าจเจริญไม่เสื่อยหมดเลยเพราะมันมีสมมติกข้ไปแทรกเลยมันก็นันมันพูดไม่ได้แหรอกืออาจจะเจริญไ,ไม่เสื่อยเพราะมันไม่เจริญไม่เสื่อมนี่มันเข้าตัวพอแล้วเนื่อพอถึงขั้นมัดจิมาในหลักธรรมชาติท่าน,นถ้าพูดถึงหน่งเป็น่ายผลแล้วก็นี่คือหลักมัดจิมาผลในหลักธรรมชาติเลือกผลอย่างมัดจิมาในหลักธรรมชาติ่ายมานี่เดินเข้าไปเดินเข้าไปก็เป็นมัจจิม,มาคือนย์การตรงแน่วต่อกฎหมายอันนี้พอถึงจุดหมายอันนี้แล้ว อันนี้ก็เป็นมัจจิมาในหลักธรรมชาติคือมัจจิมาในสายผลโดยหลักธรรมชาติจดที่ว่าจิตที่มันเสรอมไปนั่นเองจะเลื่อนไปนี่งอตุ้ยกจะุูห่านได้ไถึงเรียกว่าอาการเรียก็อาการเรีกว่าจิตอาการเรียกวธรรมคือจิตที่ัาไม่มีเวลานาทีอะไรเขาจะเกี่ยวข้องเลยเขามีการสถานที่เขาจะเกี่ยวข้องกูได้ไง ต้องหนักเงียนั่งดีแต่าะกางวันนี้เดินดีกว่านั่งอ้อคุณภาพป็นะฉันหันแล้วไม่ได้นั่งมันจะดีมากเกินไปก็พามันเดินอนั่งมันง่วง่ะไต้องเดินขนัดตอนคืนดึกสันานนั่งดีคือจิตมันแน่วถ้าใจมันพักนี้มันก็แน่ว ถ้าชิพินาทางด้านปัญญานี่มันก็หมุนมันละเอียดและออกมากผู้สืบมันสืงทราบมันซึ้งไปทุกเน้ทุกมุมของปัญญาไม่ธาดุขันมันมันมันก็เบาตอนนั้นธาตุขันมันช่วย